หุ่งใหญ่ สิสุกแล้ว ปาด ใหญ่ส่ำกันกับคนอุ้มขึ้นดู โอ้
หนัก
หนัก ปาด บักหุ่งใหญ่ สุกแล้ว คนบักหุ่งซอด ซอด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พันธุ์แซ่บเด้อนี่นะ หุ่งพันธุ์นี่นะ มันมีสองหน่วย พุ้นหน่วยหนึ่งอยู่ต้น กำลังซอด ปาด ตัวนี้ก็เลย ตาแซ่บแดงซอดแล้ว
แม่นกำลังซอดคือกัน อันเกือบใหญ่ซอดนี่แหละ
เออ หน่วยบักใหญ่ หน่วยบักใหญ่เยอะเลย ตาแซ่บ มานาพี่น้อง
อันใหญ่ทั้งยาว
มาไฮ่มานา มาเฮ็ดเวียกก๊อกๆ แก๊กๆ อยู่ทุ่งนา มากับน้องพลกับคุณพ่อ คุณพ่อกำลังจะทำอะไร เอาเสาใส่ล้อ มาช่วยพ่อเร็ว เอาเสา เอาล้อใส่เร็ว โอ้ย ไปบ่เนาะ โอ้ย สอดอันนั้นไปอีกก่อน สอดอันนี้
จะดึงอันนี้
มาใกล้
สอดอันนั้นไปอีก สอดอันเสียม สิออกเสียมก็บ่ออก
อย่ามาใกล้
พี่ถ่ายู้อันนี้พี่นะแม่พี่ ถ่ายู้ล้อรถ น้องพล ถ่ายู้ล้อรถไปข้างหน้า พ่อแบกขึ้นแล้วยู้ล้อรถไป หนึ่ง สอง สาม ยู้เข้ามา เร็วๆๆๆ <coughs> ยู้เข้าอีก เออ ได้แล้วบ่ ไปอีกบ่
แต่มันของแถวๆ
อีกบ่
เออ มันสุดตรงนี้เลยอะ
พอบ่ โอ้ ได้บ่ <laughs> เก่งแต่ว่าทำงานช่วยพ่อก็ได้ดิ เอาเสาลงหลุมมานี่ ไปเอาตังเหรียญบาทมาใส่ก่อนเร็ว ขอซื้อแม่ธรณีก่อน ขอซื้อแม่ธรณีก่อน เอาเงินมาใส่เพิ่นก่อน ใส่หลุมก่อน มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เอา <laughs> เสาลงหลุม เสาอันนั้น
เอา
สิเฮ็ดคอกงัวใส่นี่พี่น้อง
เสาหักสิเป็นจั่งใด เสาหัก โอ้ มีคนเห็นเงิน
ก็บ่หักแล้วเนาะ โอ้ย ซื้อที่ซื้อหม่องเสา ซื้อหม่องเฮ็ดบ้านให้งัว 200,000 พุ้นละ
2 บาทนี่นะ 200,000 นี่หยัง
<laughs> 200,000 บาท
200,000 บาทนี่หยัง
200,000 บาท
2 บาท
อะไรนี่วิ่งมานี่
อะไรอะ
อะไรน่ะ โอ้ เป็ด เป็ดมาอีหลี ได้กินอีหลี <laughs> ได้กินอีหลีเว้ย
เงิน
เขากำลังรอเป็ดเป็ดอยู่ ใบซาวมีบ่ เอาสามอัน
แม่
เพิ่นมาขายไอศกรีม ไอติม เอาสีไหน สีใด พ่อเอาหยัง ทุเรียนบ่
เอาโกโก้
โกโก้ไม่มี มีแต่นมเย็น
มีหยังแหน่
มีเผือก กะทิ ทุเรียน
เอาทุเรียนหนึ่ง
กาแฟ ลอดช่อง ใบเตย
เอาลอดช่องใบเตยหนึ่ง น้องพ้นสิเอาหยัง
โกโก้
อ๋อ มีบ่ล่ะโกโก้เพิ่น
โกโก้ โกโก้
สามอัน
สามอัน อากาศมันร้อนเนาะ เอาเงินให้ตาเร็ว
อันละ 10 บาท สามคน 30 ห้าคน 50 บาท
เออ
โกโก้ โกโก้มันอร่อยอะแม่
มันมีแก้วใบหนึ่งอยู่ในกระตะกร้านะ เอามาสิ มาใส่ให้แม่ดิ อยู่ทุ่งนาก็ได้กินไอศกรีมเว้ย
ถ่ายคลิป
ใส่แก้วไว้ก่อน
พอดีเลยจะได้ถ่ายโกโก้
เออ ขึ้นมานั่งเทิงพี้ มันสิหลุดมือ บ่ได้กิน เพิ่นเสียบหน่อยๆ หนึ่งแน่นะ ไป ขึ้นไป ได้กินของแซ่บเว้ย <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่มารับชมครับ
โกโก้ไปแล้ว
โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ